ครับผมวันนี้มีตัวสามดาวมารีวิวนะครับผมมาดู สถิติการลบมานะครับนี่ครับ คิว ดี เอส ดู คิว ดี เอส ก่อนแล้วกันดูรายละเอียดเลย ลบมาทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน นะครับผมชนะ หนึ่งหมื่นหกพัน แพ้ เจ็ดพัน ครับผม คิว ดี เอส แสนสามกับหกหมื่นนะครับผม คิว ดี เอส หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ Headshot สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเป็นดีทุกอย่างครับดีทุกอย่าง <coughs> มาดูปืนครับผม พอยในตัวเหลืออยู่ สามพันหกร้อย นะครับผม ปืนนะครับผมหลักๆนี่อาร์คิดครบหมดนะครับปืนเยอะมากครับตัวนี้เทพๆเลย นี่ครับอาร์คถาวรครับผม อาร์ค จี เอส แอล สามวันยังไม่เปิดครับนี่ครับอาร์คแดงสองวันยังไม่เปิด พี เก้าสิบ ครับคิดถาวร พี เก้าสิบ ครบนะครับ อันนี้คิดไม่ถาวรสามวันนะครับผม มีคิดแดงคิด จี อาร์ เอส อยู่หกสิบวันยังไม่เปิดใช้งานนะครับผมตัวนี้ คิด จี เอส แอล อีกสามสิบแปดวันยังวันยังไม่เปิดใช้งานครับคิด e-sport เจ็ดวันครับผมยังไม่เปิดสไนนะครับผมสไนเขียว ปืนเยอะมากครับตัวนี้ นี่ครับบาเลต เอ็ม สองร้อย ครบหมดนะครับผม เอส วี ยู นะครับผมไอเทมแรงครับบาเลต เอ็ม สองร้อย เอส วี ยู นะครับครบครบครับปืนเยอะมากตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับผม ซองนะครับผมซอง อันนี้แปดหกวันยังไม่เปิดครับซองควงซองลายไม้ครบหมดครับผม Jackhammer ครับซองเงินครบหมดครับผม Jackhammer ซองเงิน ซองขาวสิบสามวันครับ พกยูซี่พกบอมครบหมดนะครับ นี่นะครับผมร้อยสามสองอย่างละนี่นะครับร้อยสามสองอย่างละ อย่างละวันครับยังไม่เปิดครับผม หน้ากากราชาเหลืออยู่สี่สิบเอ็ดวันยังไม่เปิดใช้ครับผม เบเล่ห้าใบครับผมฉายาน่าจะครบทุกช่องครับ ไอเทมครับหนึ่งชิ้นสองชิ้นหนึ่งชิ้นสี่ชิ้นสองชิ้นสามสิบเจ็ดชิ้นแปดชิ้นสองชิ้นสองชิ้นหนึ่งชิ้นสี่สิบเจ็ดชิ้นครับผมมาดูฉายาครับ ฉายานะครับผมฉายาครบหมดทุกช่องครับตัวนี้ยังไม่ยืนยันอีเมลด้วยนะครับผมไปใส่เมลของตัวเองเปลี่ยน ได้เลยครับผม